Amazon ได้เปิดตัวเทอร์มินอลอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมที่เคลมว่ามีขนาดเล็กที่สุดครับผมโดยข่าวนี้ครับวันอังคารที่ผ่านมา Amazon เปิดตัวเทอร์มินอลที่ใช้ชื่อโปรเจกต์ว่า Kuiper นะครับผมโดยเคลมว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับมีขนาดที่เล็กกว่า ราคาไม่แพงและมีคุณสมบัติความสามารถที่มากกว่าคู่แข่งนะครับซึ่งคำพูดอันนี้แน่นอนก็ชวนให้เราเนี่ยนึกไปถึงคู่แข่ง ที่น่าจะเป็น Starlink ของคุณอีลอน มัสก์นั่นเองนะครับโดยอุปกรณ์ terminal ตัวนี้นะครับตัวที่ได้ออกมาเป็นตัวแรกเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายว่ามันจะเป็นตัวอุปกรณ์พื้นฐานแบบมาตรฐานให้คนทั่วไปใช้ได้เลยนะครับซึ่งเริ่มมีการให้ข่าวมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับโดยเจ้า terminal นี้หรือเราอาจจะเรียกว่ามันเหมือนเป็นจานดาวเทียมก็ได้นะครับมันมีขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับเป็นรูปแบนๆนะอย่างที่เห็นเลยในรูปเลยนะครับความหนาแค่ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็มีน้ำหนักแค่ประมาณ สองจุดสองเจ็ด กิโลกรัมคือประมาณ หนึ่ง ปอนด์เท่านั้นเองนะครับและตัวมันมีความสามารถในการรองรับการส่งผ่านข้อมูลได้ในระดับ สี่ร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะถ้าเทียบเป็นเมกะไบต์นะหารแปดก็ประมาณ ห้าสิบ เมกะไบต์ต่อวินาทีคือเร็วมหาศาลมากเลยนะครับและสามารถจะทำราคาได้อยู่ที่ระดับประมาณ สี่ร้อย ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินบาทก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองถือว่าไม่แพงเลยนะครับแต่ทีนี้ทาง Amazon เองเขาก็มีรุ่นที่สองที่กำลังผลิตอยู่นะครับซึ่งมีขนาดที่เล็กลงนะครับโดยที่เขาก็เข้าไปสำรวจแล้วก็พบว่าก็จะมี ผู้ใช้ส่วนหนึ่งแหละที่อยากจะได้อะไรที่มันพกพาง่ายกว่านะครับแล้วก็หวังว่าราคาย่อมเยาวกว่าโดยไม่ต้องเร็วขนาดนั้นก็ได้นะครับโดยรุ่นเล็กที่สุดเนี่ยจะมีขนาดกลับมาอยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนติเมตรนะเล็กลงเยอะเลยนะครับน้ำหนักเบากว่า หนึ่ง ปอนด์แน่นอนความเร็วก็ไม่ได้ด้อยเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมกะบิตต่อวินาทีนะก็ยังถือว่าเร็วมากๆครับและมีรุ่นเล็กก็มีรุ่นที่มัน heavy duty เลยนะครับใหญ่ที่สุดทรงพลังที่สุดนะครับ ประมาณ สี่สิบแปดคูณเจ็ดสิบหก เซนติเมตรเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วแต่ทีนี้มันสามารถทำความเร็วได้ถึง หนึ่ง กิกะบิตต่อวินาทีนะรุ่นใหญ่สุดก็จะเจาะกลุ่มเป้าหมายที่ระดับองค์กรนะครับหรือแม้แต่ภาครัฐหรือบริษัท telco ต่างๆนั่นเองครับผม terminal ทั้งหมดของ Amazon ตัวนี้ครับมันพอพร้อมกับชิปที่เป็น baseband นะในตัวเลยนะครับซึ่งทาง Amazon เนี่ยตั้ง codename มันว่า Prometheus นะครับโดยชิปอันนี้ก็จะเป็นชิปโมเด็ม ห้าจี แบบที่เราเห็นในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆรุ่นเรือธงต่างๆนะครับความสามารถแน่นอนคือมันรองรับการเชื่อมต่อ กับลูกค้าเนี่ยหลายพันรายในคราวเดียวกันก็ตามคอนเซปต์ของ ห้าจี นั่นเองครับแล้วก็มีความสามารถของเสาอากาศที่เรียกว่า Backhaul ครับผมที่มันรองรับจุดเชื่อมต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนะอย่างเห็นในรูปเนี่ยตัวแรกซึ่งผมก็เชื่อว่าน่าจะเป็น เป็นรุ่นเริ่มต้นเนี่ยเขาแทบจะเรียกว่าวางไว้บนโต๊ะกาแฟได้เลยนะครับก็คือสามารถใช้งานได้ง่ายเลยแล้วทีนี้ครับ Amazon เขาบอกว่าเขาจะเริ่มเปิดตัวดาวเทียมรอบแรกของตัวเองครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองห้าหกเจ็ด ก็ปีหน้านี้เองนะครับแล้วก็จะเริ่มเปิดให้บริการนะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างนะครับเขาบอกแค่ว่าจะเริ่มให้บริการในช่วงปลายปีครับผมทีนี้นะถ้าพูดถึงคู่แข่งนะครับแน่นอน Starlink เองก็ยังถือว่าเป็นผู้นำในตอนนี้อยู่นะครับในเรื่องของการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมครับผมและเมื่อเร็วๆนี้นะครับความเคลื่อนไหวของ Starlink ก็คือได้เริ่มทดลอง การให้บริการโรมมิ่งแบบรอบโลกนะครับแล้วก็เปิดตัว Starlink Aviation ก็คือไปให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมสำหรับเครื่องบินโดยสารนั่นเองนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะว่าระหว่างสองเจ้านี้เนี่ยใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำนะของการให้บริการอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียมตัวจริงกันแน่นะครับผม